สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตอนนี้นะคะ ส้มตีกำลังจะเดินทางไป พาน้อยไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผักก่อนนะคะ แล้วก็ทักทายพี่น้องก่อนจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ก่อนจะออกเดินทางกันค่ะ เบิ่งข้างหลังนี่ค่ะพี่น้อง ดอกไม้งามงามจ้ะ เดี๋ยวตีหันให้เบิ่งเนาะ ดูนะ ดอกสีชมพูก็มีจ้ะ เดี๋ยวตีหันให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้ก็งามจ้ะ เนาะ ดอกไม้ธรรมชาติจ้ะ เบิ่งดูค่ะ งามเนาะจ้ะ ดอกไม้ธรรมชาติ ที่จริงอยู่ร้านค้าตีเห็นอยู่เพิ่นขายคือกันจ้ะนี่ ตีเห็นตีก็จะบ่ตัดถิ่มเนาะจ้ะ ตีก็เก็บไว้เนาะ นี่ค่ะ เก็บไว้ มันมีเมล็ดนำเด้อค่ะนี่ เม็ดของเพิ่นนำเนาะ นี่ค่ะ แต่ตีจะเก็บเม็ดมันไว้อยู่เนาะ นี่ค่ะ เม็ดมันเอาไปปลูกบ้านเฮาก็น่าจะได้อยู่ค่ะ นี่มึงเนาะ นี่ เมล็ดของเพิ่นจ้ะ งามเลยค่ะ ตีว่ามันสวยนะ เป็นดอกไม้ที่ว่ามันเกิดเองธรรมชาตินะคะ เบิ่งเนี่ย สีตอนนี้สีม่วงมาแล้วจ้ะ สีม่วงมา สีม่วง แล้วก็สีออกฟ้าๆ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหันให้เบิ่งใหม่กันจ้ะ โอ้ย ตอนนี้กำลังแบบ งามเลยล่ะจ้ะนี่ อันนี้ออกเป็นสีม่วงๆ ชมพูม่วงเนาะ นู่นค่ะ ตรงหั้นมีสีชมพูนำค่ะ เดี๋ยวตีเห็นสีขาวนู่น ข้างในสีขาวจ้ะ นู่นสีขาวอยู่พุ้น แต่บ่ได้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ มันรกเนาะ เดี๋ยวตีจะเอาอันเก็บเมล็ดมันไว้ค่ะ นี่ งามอีหลีจ้ะ โอ้ย พี่น้อง มันก็สิมีสีแบบด่างๆ ลายๆ นำจ้ะ นี่ หลังบ้านตี ต้นนี้ดอกยังบ่ทันได้ออกดอกค่ะ กอเพิ่นกอใหญ่ๆ เนาะ ว่าแต่มันอันใบมันแก้วจ้ะ ผักตีกำลังเริ่มงามแล้ว นี่ น่าจะได้กินอยู่ค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ ตีปลูกสองอันนี้ใส่กันเลยจ้ะ อันนี้เป็นที่ว่าเป็นกะหล่ำปมนะคะ ตรงนี้เนาะ ตีมาลงไว้ค่ะ ทักทายพี่น้องก่อนออกเดินทางจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังเลยจ้ะ ตีแขนเจ็บค่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดกับข้าวเนาะ ว่าสิเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องเฮากิน แต่ว่าแขนมื้อวานน่ะ แบบว่าขยับบ่ได้เลยจ้ะ ปวดตุบๆ เลย มันโดนเส้นเนาะ นะคะ งามๆ แต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแน่แล้วค่ะ แต่ก็ยังมีความเจ็บอยู่นะคะ เดี๋ยวติพาเบิ่งไอ้ อันนี้ติดแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย ติดแล้วค่ะ เห็นบ่ เพิ่นออกดอกแล้วจ้ะ นี่ ตีเอามาปลูกเนาะ นี่เพิ่นออกดอก เดี๋ยวเพิ่นก็จะออกเมล็ด เพิ่นก็สิร่วงโรยไปตรงนี้ค่ะ แล้วรอลุ้นปีหน้าเนาะว่า มันจะเกิดให้ตีขึ้นมาอีกบ่ หรือมันจะตายเนาะค่ะเนาะ นี่ บางคนเขาจะว่ามันจะยุบแล้วมันก็สิ บางไปเกิดหม่องใหม่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวรอเบิ่ง รอเบิ่ง รอลุ้นค่ะ อันนี้มัน ตัวนี้มันคือเป็นเหลืองๆ ค่ะ อันนี้ตีก็ขุดลงมาปลูกจ้ะ อันนี้ก็ชอบ อันนี้ตีก็มักค่ะ มันจะเป็นสีม่วงแบบนี้ จะมีสีขาว สีม่วงเข้ม ม่วงอ่อนจ้ะ แมงภู่ งามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ถ่ายชมบรรยากาศสวนให้พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่ ตรงนี้ตีก็ปลูก ขุดลงมาปลูก ตอนนี้ก็งามแล้วจ้ะ อันนี้เป็นสีขาว ข้างในนี่ค่ะ มีสีชมพูเข้ม เดี๋ยวตีไปขุดมาอีกจ้ะ นู้นตัวพุ้น ข้างในพุ้น ขุดลงมาปลูกตรงข้างล่างค่ะ เพราะว่าข้างในมันบ่มีไผไปชื่นชมมันเนาะ พุ้นค่ะ ตรงพุ้นเนาะ น่าจะ ผลไม้ก็เริ่มติดหมากติดผลแล้วค่ะ ไป อันนี้ก็สี อันนี้พาชมดอกไม้เนาะค่ะ อันนี้เป็นไอ้ผักกาดขาวจ้ะ แต่ว่ามันเริ่มแก่แล้ว แต่ตีก็ต้องเอาไปกินเนาะค่ะ ไปกินกับป่นเนาะ เดี๋ยวมาเก็บจ้ะ พาพี่น้องมาเก็บจ้ะ อันนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะ บ่ โอ้ย รอดอยู่ค่ะพี่น้อง ซูกินีตีค่ะ ปลูกสองต้น ต้นหนึ่งตายเนาะ ตายหนาวจ้ะ ตายอากาศหนาวเย็นเนาะ มาตรงนี้ก็เป็นแปลงผัก งามคักค่ะ ฝนตกใส่เพิ่น โอ้ย เจ็บแขน เจ็บมือจ้ะพี่น้อง ส่วนหยังก็บ่ได้แฮงจ้ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มโอเคแล้ว สวนผักเฮาใหญ่แล้วจ้ะ เก็บกินได้แล้วเนาะ เนี่ยเห็นบ่ ตีได้เมล็ดผักแล้วจ้ะ ปีหน้าสิบ่ต้องซื้อเพิ่นแล้ว อันนี้จากโดยการเฮาซื้อมากินนะคะ ซื้อมากินแล้วมันเป็นกิ่งมันนะคะ เฮาก็เลยเอามาเสียบเนาะ จริงๆก็เก็บกินได้อยู่ค่ะนี่ ขะแหนงเพิ่นนี่ แล้วส่วนที่เพิ่นออกดอกออกหยังก็ให้เพิ่นออกไปค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยเก็บไปกินได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเขามาเก็บเนาะ พวกบงพวกใบนะคะ เก็บไปกินได้ เนี่ยอ่อนๆค่ะ ผัดใส่มาม่าได้ อันที่มันออกกันเฮาก็ปล่อยเพิ่นให้เพิ่นไปจ้ะ เบิ่งดู เทศข้างนอกบ้านเฮากะ ปีนี้น่าจะได้ผลผลิตอยู่ค่ะ นี่ ตอนนี้ติดแล้ว จะเด็ด เดี๋ยวเอาไม้มาเสียบให้เพิ่นจ้ะ เห็นบ่ อุ้ย กวางตุ้งก็ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวตีก็สิตัดแล้ว ตัดแล้วก็ให้เพิ่นแตกแขนงเอาเนาะค่ะ แล้วก็จะมาลงเพิ่มเนาะ ตีกล้าแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งเป็นแบบหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นแก่ค่ะ ต้นเพิ่นแก่เนาะ เดี๋ยวตีก็สิตัด ต้นนี้บ่ตัดดอก ต้นนี้จะถอนเลยค่ะ ถอนเลยเนาะ แล้วก็สิเก็บบางต้นไว้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์จ้ะ เนี่ย ปีนี้มันมีแมงอัน เดี๋ยวตีสิหมัก เอาอัน นี่แมงดำๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวตีสิเอาอัน ยาตำแยนะคะ บ่แม่นยาตำแย อันต้นตำแยนะจ๊ะ เอามาหมักน้ำไว้ประมาณ 4-5 มื้อ แล้วก็เอามารดค่ะ ผักชี โตอันนี้ ติดแล้ว โตซื้อมาแล้วก็เอามาลงค่ะ ติดแล้ว ตรงนี้ก็มีอันคะน้านำจ้ะ บ่มีอันนี้เนาะ ลงไปทั่วทีปทั่วแดนจ้ะ บ่มีแบบแปลง เป็นกะหล่ำดาวเนาะค่ะ ก็งามแล้วคือกันจ้ะ อยากเห็นลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง ตีบ่เคยปลูกจักเทื่อค่ะ มีปีนี้แหละ ทดลองปลูกเบิ่งค่ะ อยากดูผลผลิตคือกันเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาลุ้นจ้ะ อันนี้ก็ต้นหนึ่งค่ะ กะหล่ำดาวเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกะหล่ำรูปหัวใจจ้ะ ผลผลิตของปีนี้เนาะ เปลือกไข่ เปลือกนกจ้ะ บ่มีอันนั้นกวนดีค่ะ มีแต่แมงดำๆ แหละค่ะ ส่วนมากเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจะเริ่มอันนี้แล้ว เพิ่นสมบูรณ์แล้วค่ะ ผักชีตีค่ะ อู้ ตอนนี้แตกลงกอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลงกอแล้ว ลงกอแล้ว ตีว่าน่าจะได้รากอยู่ค่ะเนี่ย กอมันใหญ่ๆ นี่ นี่ น่าจะได้รากอยู่ค่ะ นี่ เห็นบ่ ตีมาลงเพิ่ม แต่คือบ่เห็นขึ้น หรือว่าเมล็ดมันแก่บ่ค่ะ ลงเพิ่มไปอีกเลยค่ะ แต่ว่าบ่เห็นมันโผล่เลยค่ะ เดี๋ยวเอามาลงใหม่ ใหม่ตีก็งามแล้ว ใบเนี่ยกินได้เด้อค่ะ เดี๋ยวตีเก็บไปกินห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงแบบว่าเป็นสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็เก็บไปกินแล้วจ้ะ นี่ตัดไปกินแล้ว นี่ อ้าว ต้นหนึ่ง โอ้ นี่เด้ ต้นหนึ่งอยู่นี่ ขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายพ่อใหญ่ นี่พี่น้องอยากนำเสนอจ้ะ เห็นบ่ ได้กินแล้ว เดี๋ยวสิได้ตัดไปผัดแล้วนี่จ้ะ บรอกโคลี อันนี้มันเป็นบรอกโคลีแบบว่าเป็นแขนงนะคะ เฮาตัดปุ๊บ มันก็สิ แขนงสิออกมาเป็นดอก เป็นดอกจั่งซี้ค่ะ อันนี้ตี สิว่าจั่งใดล่ะ ตีเสียบไว้ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ พอมันออกรากเนาะ ตีก็เอามาลงดินนะคะ มันก็ได้เก็บผลผลิตเร็ว เห็นบ่คะ แล้วต้นเพิ่นสมบูรณ์อวบงามแฮงค่ะ คือตอนที่ตีซื้อมาเนาะค่ะ เพิ่นมีแต่แค่ช่อดอกเพิ่นเนาะ มีแต่ช่อดอกแบบเนี้ย ไผจำได้นะคะ แล้วตีก็เสียบไว้เนาะ เสียบไว้ ทีนี้มันออกใบมานะคะ ตีก็เอาใบมาเสียบ เสียบลงอีก ตัดเอาใบมันนะคะ บ่แม่นเอาใบมัน เอายอดมันจั่งซี้ค่ะ ตัดเอายอดมันเนาะ ไปเสียบอีก พอนี้เพิ่นออกราก ตีเอามาลงตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ได้เก็บผลผลิตแล้ว แบบปีหน้าตีแบบ คือว่าบ่ต้องอันนี้เลยค่ะ รวดเร็วแฮงทันใจพร้อมค่ะ แล้วก็ได้ผลผลิตเร็วนำค่ะ นี่แหละ อันนี้ก็หัวไชเท้า ตัวนี้คือออกดอกแล้วพี่น้อง มันลงหัวแล้วบ่ สงสัยได้เก็บไปคั้นส้มแล้ว อันนี้ลงนำก้น อันอยู่ในแปลงผักได้นี่จ้ะ แต่มันคือลง มันคืออันนี้แล้ว บ่มีหัวเด้นี่ มันบ่ลงหัวจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บไปเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะนี่ นี่ออกดอกแล้ว เออ ปีนี้แปลกค่ะ ปลูกอีหยังกะ ส่วนมากจะบ่ค่อยลงหัวเนาะ จะออกดอกแหมค่ะ หรือว่างามปุ๋ยงามอันนี้บ่ ใบเพิ่นงามดีเด้อค่ะ เออ แปลก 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 แปลกอยู่ค่ะ หรือว่าเพิ่นบ่มักดินแบบนี้บ่ค่ะ ดินแบบนี้มันเฮ็ดบ่ให้ลงหัวบ่ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวสิถอนออกแล้วก็สิเอาผักชีมาลงค่ะ เห็นบ่ มันเป็นกอแล้ว งามแล้วค่ะ ตอนนี้ ได้รากมันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าบ้านแล้วจ้ะ ตีก็ลงใหม่แล้วค่ะ นี่ แต่ว่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือลงสลัด แต่ว่าสลัดคือบ่ออกก็บ่ฮู้จ้ะ สลัดบ่งอกเลยค่ะ ปลูกยากแฮงปีนี้สลัดค่ะ หรืออันที่แบบเวลาเราตั้งใจคักๆ มันก็จะบ่ได้เนาะ อันนี้ลองลงแรดิชแบบนี้จ้ะ รอลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวนี่ เอาไป นี่ค่ะ มันก็บ่สม่ำเสมอปานใดเนาะ แรดิชค่ะ รอลุ้นเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ อันนี้เป็นกวางตุ้งมั้งค่ะนี่ ก็กวางตุ้งสีม่วงนี่ค่ะ จ้าพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาทักทายกันแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวตีขอตัวพาน้อยไปเที่ยวต่อจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะเนาะ ไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย